ในโลกแห่งธุรกิจ ผู้ชนะคือผู้สามารถสร้างความรักความผูกพัน และหยิบยื่นความสำเร็จสู่ผู้อื่นอย่างไม่รู้จบ การมีทีมเวิร์กที่เยี่ยมยอด นำไปสู่พลังเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือ สุดยอดนักสร้างเครือข่ายแห่งกิฟฟารีน ขอเชิญพบกับคุณพีรเชษฐ์ศรีพลัง คุณสมบุญแดงรอด และคุณวิชิตบุญเพ็ง
ตัวผมเองต้องขออนุญาตบอกกับพวกเราซึ่งเป็นพี่น้องนักธุรกิจกิฟฟารีนด้วยกันนะครับ ผมไม่มีประสบการณ์เรื่องของ ขายตรงหรือเครือข่ายมาก่อน ชีวิตก็คือเริ่มต้นจากการทำงานธนาคารมา ยี่สิบ ปี ผมมารู้จักธุรกิจกิฟฟารีนก็เพราะว่าภรรยาสมัครครับ แล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่า กิฟฟารีนมันทำง่ายนะคุณทำได้ แต่ตอนแรกผมก็ปฏิเสธ เพราะผมมองว่ามันเป็นงานขายครับ จนกระทั่งได้มีโอกาสมา พบปะคุณหมอต้อย ท่านก็เล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่งานขายนะ มันเป็นงานสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ผมกลับไปนั่งคิดแล้วก็นั่งวางแผนดูว่าไอ้เครือข่ายผู้บริโภคมันคืออะไร แล้วก็เราจะสร้างได้อย่างไร ผมจินตนาการตัวเลขของผมว่า ถ้าผมชวนคนมาสักสิบคน แล้วเราให้คนสักสิบคนเนี่ยเขาไปชวนคนต่อคนละสิบ มันก็จะเป็นร้อย ถ้าคนร้อยคนชวนต่อคนละสิบ มันก็จะเป็นพัน และถ้าคนพันคน ชวนต่อคนละสิบ มันก็จะเป็นหมื่น แล้วเราก็พบว่าพลังของคนทั้งหมื่นคน แค่ใช้สินค้ากัน คนละพันบาท เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มียอดขายขนาดใหญ่ และด้วยแผนการตลาดของกิฟฟารีน ที่จ่ายผลตอบแทนมากที่สุดในประเทศไทย นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมคิดมาตลอดหลังจากที่ลาออกจากธนาคาร มาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเจอปัญหาวิกฤต ชีวิตต้องล้มละลาย มันสามารถจะเกิดใหม่ได้สามารถที่จะขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีใหม่ได้สามารถกู้หน้าครอบครัวของเราได้และทำให้ครอบครัวของเรามีชีวิตอย่างเป็นสุขได้ด้วยพลังของเครือข่ายครับ ผมเริ่มต้นวางแผนการสร้างเครือข่ายง่ายๆจากการชวนคนที่รู้จัก คนที่ไม่รู้จัก แนะนำสินค้ากิฟฟารีน และแนะนำเรื่องราวของการสร้างรายได้จากการทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกัน แต่ความที่ผมอาจจะ ชอบในการ สอนคนและเชื่อในการพัฒนาคน ผมมั่นใจว่าคนที่เขาทำกิฟฟารีนไม่ได้มีแค่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเขาไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไร และอย่างที่สองคือเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่ผมทำในการสร้างเครือข่ายก็คือ ประการแรก ผมเปิดห้องอบรมสอน วิธีการสร้างเครือข่ายหรือการสปอนเซอร์ สองผมเปิดหลักสูตรอบรมพื้นฐานเบื้องต้น ทำความรู้จักกับสินค้าและวิธีคิดในการสร้างเครือข่าย และปัจจุบันผมก็เพิ่มมาเป็นระบบการตลาดแบบออนไลน์ขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง พี่น้องครับปัญหาของกิฟฟารีน มีแค่สามข้อเอง ข้อที่หนึ่ง เราไม่รู้จะชวนใคร เราชวนไม่เป็น ข้อที่สอง คนที่เราชวน เขาไม่ซื้อสินค้าใช้ และข้อที่สาม ก็คือไม่มีคนสนใจธุรกิจและเดินตามเรา ผมก็ถือว่าเป็นปัญหาพื้นๆผมเชื่อนะครับพี่น้องว่าพวกเราเนี่ยมีปัญหาร้อยแปดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หนี้สิน ครอบครัว ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเพิ่มปัญหากิฟฟารีนเข้าไป อีกสักข้อหนึ่งมันคงไม่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำลงมาก เพียงแต่ว่า ถ้าเราแก้ปัญหาของกิฟฟารีนได้เราแก้ทุกปัญหาได้หมดนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกท่านในห้องนี้ มีความเชื่อมั่นตัวเอง และเชื่อว่าตัวเองรวยได้ท่านถึงเสียเวลามานั่งฟังวันนี้และผมมั่นใจว่าเพราะความเชื่อว่าเรารวยได้ทุกท่านในห้องนี้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนครับ
ครับผม ถ้าเราแก้ปัญหาได้ในกิฟฟารีนเราก็จะแก้ทุกอย่างในชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะหมอยังจำสายตาของพี่พีรเชษฐ์นะคะในปีแรกๆเนี่ยพี่พีรเชษฐ์จะมีสายตาที่เศร้ามากๆเลยนะคะอย่างที่พูดเขาว่าคำว่าล้มละลายเนี่ยเป็นคำที่ไม่มีใครอยากจะเจอนะคะแต่มาวันนี้เนี่ยหมอภูมิใจแทนพี่พีรเชษฐ์และครอบครัวนะคะที่วันนั้นได้พลิกกลับมาสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับรายได้รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
ประมาณเท่าไหร่แล้วครับพี่
ผมทำงานธนาคารมา ยี่สิบ ปี อยากมีเงินล้าน ก็ไม่เห็น ลาออกจากแบงก์มาทำธุรกิจส่วนตัวแทนที่จะมีเงินล้านกลับมีหนี้เป็นล้าน แต่พอมาทำกิฟฟารีน ยี่สิบ ปี เรามีรายได้จากกิฟฟารีนกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทครับ
อันโอกาสมาดแม้นเมื่อมาถึง ควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล สิ่งที่พบครั้งชีวิตยังอับจน จงถามตนกิฟฟารีนดีอย่างไร เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ไม่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คนครับ ขอบพระคุณคุณหมอนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์พงษ์พสุนะครับ วันนี้ผมเชื่อนะครับว่าผมเองเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นโอกาสเครือข่าย ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความรู้ไม่เยอะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่เลือกงาน ผมทำงานทุกอย่างนะครับ ที่สุจริตที่มีรายได้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้รับโอกาสที่ดี จาก upline ของผม คุณน้ำค้างจึงธนกุลกิจ อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าวันนี้ทุกท่านโชคดีที่มี upline ผู้เปิดโอกาสให้กับทุกท่านมานั่งอยู่ในณห้องนี้ครับ ห้องแห่งโอกาสทางธุรกิจที่จะพลิกชีวิตให้ทุกท่านเป็นมหาเศรษฐี คนจำนวนไม่น้อยมีโอกาสเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จกันอย่างมากมาย หลายคนนะครับตั้งใจที่จะมา หลายคนก็บังเอิญที่จะมา และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าในวันนี้นะครับ ก็มีหลายๆท่านตั้งใจมาแล้วก็บังเอิญมาเช่นกัน และแล้วในที่สุดนะครับ สองถึงห้า ปีผ่านไป ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นดีขึ้น เมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้ศึกษาธุรกิจนี้อย่างจริงจัง ท่านครับ เครือข่ายเป็นธุรกิจของการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้คนทุกคนที่ต้องการไขว่คว้าตัวเองไขว่คว้าโอกาสไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเป็นใคร ไม่ว่าวันนี้นะครับ ตัวท่านเองจะมาจากไหน ยากดีมีจนขนาดไหน มีความรู้มาหรือไม่ ท่านไม่ต้องกังวลเลยครับ สมบุญแดงรอดการันตีครับ ขนาดไอ้คนขี่สามล้อคนนี้มันยังทำได้เลย แล้วเป็นไดมอนด์ซะด้วย กลับไปคิดกับตัวเองใหม่ครับว่าวันเนี้ย เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าดูแล้วนะดีกว่าไอ้สมบุญตั้งเยอะ จะเป็นไดมอนด์ไม่ได้เฉลย ถ้าท่านคิดแบบนี้ครับ มันจะเป็นพลังแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่อย่าไปคิดแบบนี้นะครับ ก็ไอ้สมบุญมันขี่สามล้อมาก่อนนะสิ มันถึงทำได้อะ เขาสงสารมันอะไรประมาณนี้ ท่านครับ ผมฝากข้อคิดไว้ วันนี้หลายๆท่านให้โอกาสกับตนเองแล้ว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ ตั้งแต่วันแรก เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สิบเก้า ปีเต็มในกิฟฟารีน ผมได้รับรายได้จากกิฟฟารีนมาเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท มันเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากทรัพย์สมบัติมากมายใครจะเชื่อนะครับว่าวันนี้คนขี่สามล้อคนนั้นเนี่ยนะมาขับรถเบนซ์ในเส้นทางเดิมที่เราเคยขับไปมาในสมัยก่อนเนี่ยที่เราขี่เคยขี่สามล้อบนถนนเนี่ยวันนี้คนคนนั้นเนี่ยที่เคยขี่สามล้อขับรถเบนซ์ ท่านครับ เอาละครับ ชีวิต เมื่อเราตั้งลำแล้วแล้วก็ตั้งต้นแล้ว ลองครับ อย่างน้อยครับวางแผนกับตัวเองครับเอาจริงเอาจังสักที ต่อไปนี้นะครับเราจะมุ่งมั่นทำธุรกิจนี้แบ่งเวลามาทำอย่างสม่ำเสมอ วางแผนให้ดีครับ สองถึงห้า ปีเจอกัน ที่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ วางแผนความมั่นคง สิบถึงยี่สิบ ปีมีมรดกตกทอดให้กับลูกหลานตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
เกิดเป็นคนจะยิ่งใหญ่ อย่าใจน้อยอะไรนิดอะไรหน่อย หวาดผวาหวาดสะดุ้งแม้เพียงเสียงนกกาวันข้างหน้าจะยิ่งใหญ่ อย่างไรกันธรรมดาไม้สูงย่อมต้องลมการทำงานคนติชมอย่าเสียขวัญฝันต้องเยี่ยมเทียมฟ้ากล้าประจันมุ่งฝ่าฟันตั้งมั่นฝันเป็นจริงครับ มีคำกล่าวนะครับว่าผู้ชนะ ในธุรกิจเครือข่ายนั้นต้องเป็นผู้สร้าง สายสัมพันธ์นะครับ กำลังใจและมอบโอกาสให้กับผู้คนอย่างไม่จบสิ้น และใครที่มีทีมเวิร์ก ที่ยอดเยี่ยมบุคคลคนนั้นจะมีพลังเครือข่ายที่น่าอัศจรรย์และสิ่งนี้เกิดขึ้นที่นี่กิฟฟารีนขายตรงระดับโลกครับ และ ต้นแบบเครือข่ายที่เป็นต้นแบบของผมตลอดกาลและทุกท่านครับแพทย์หญิงณฤดีไพบูลย์ขอประเสียปรบมือให้คุณหมอครับ ท่านครับตัวผมเองวิชิตบุญเพ็งครับขอบคุณคุณสมบูรณ์แดงรอดผู้เปิดโอกาสครับ ผมเลือกกิฟฟารีนเป็นรายได้ที่สาม ผมมีงานประจำครับสมัยเรียนหนังสือผมกู้เงินกยศ เงินกู้เพื่อการศึกษาครับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เรียนอยู่ปีสามแล้วครับ พอเรียนจบผมมีอาชีพเป็นคุณครูครับ และวันหนึ่งได้รับการเปิดโอกาสจากพี่สมบูรณ์แดงรอด ผมเลือกกิฟฟารีนเป็นรายได้ที่สามทันทีครับเพราะผมต้องการย่นฝันของผมครับผมต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตครับให้เร็วที่สุดเพราะคนที่ผมรักรออยู่ข้างหลังรอไม่ได้ครับ ท่านครับแต่พอทำกิฟฟารีนมาหกเดือนผมเรียนจบม.นเรศวรนะครับ มีนาคมสองห้าสี่สอง ธันวาคมผมรับปริญญาครับเพียงหกเดือนครับรายได้กิฟฟารีนในวันที่ไปรับปริญญาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทคุณครู หกพันห้าร้อย ครับร้านก๋วยเตี๋ยว หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ มันเกิดอะไรขึ้น สามอย่างที่ผมเลือกทำกิฟฟารีนคุณครูและงาน ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับไปได้สี่ห้าหมื่นบาทผมมองเห็นพลังเครือข่ายของกิฟฟารีนว่าถ้าเราสร้าง งานคุณภาพพลังของเครือข่ายจะสร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลผมตัดสินใจครับนะลาออกจากคุณครูครับขายก๋วยเตี๋ยวและทำกิฟฟารีนนะครับตรงนี้นี่คือที่มาของผมเพราะผมมองเห็นพลังของเครือข่ายว่าสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงระยะยาว หรือเรียกว่า passive income อย่างแท้จริงได้ผมตัดสินใจทำกิฟฟารีนครับสั้นๆนะครับวันนี้เทคนิคของผมครับการทำงานของผมนั้นนะครับข้อที่หนึ่งครับ เริ่มต้นจากข้อที่หนึ่งคือเราต้องมีแรงบันดาลใจค้นหาแรงบันดาลใจให้เจอว่าเราทำเพื่อใครเมื่อแรงบันดาลใจเข้มข้นเราจะผ่านปัญหาทุกอย่างครับ เมื่อมีแรงบันดาลใจที่เข้มข้นนะครับเราจะไม่ย่อท้อครับ ผมแรงบันดาลใจคือครอบครัวครับและทีมงานเปลี่ยนแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายในการทำงานในกิฟฟารีนครับ ว่าต้องเป็น Diamond Grand Paradise ให้ได้ และทำทีมงานให้เป็น Diamond Grand Paradise ให้ได้ครับ ทุกท่านครับทุกท่าน นะครับผ่านข้อหนึ่งแล้วยังข้อที่สองครับ เมื่อตั้งเป้าในกิฟฟารีนแล้วสร้างความพร้อมการสร้างความพร้อมคือการพัฒนาตัวเอง ฮีโร่ทุกคนในโลกใบนี้มีอาวุธเราต้องติดอาวุธให้ตัวเองคำถามคืออาวุธของเราคืออะไร ผมสร้างความพร้อมในการ training ตัวเองครับ training ตัวเองและทีมงานให้เก่งพร้อมจะออกไปทำงานถ้าเราพร้อม ทีมงานที่เราสร้างมาเครือข่ายเราสร้างมาจะเป็นเครือข่ายคุณภาพครับข้อที่สามครับผมสร้างเครือข่ายคุณภาพสร้างอย่างไรครับเริ่มต้นจากตัวผมเองต้องเป็น Gold Star คุณภาพให้ได้ก่อนคือเป็น Gold Star ที่มีเครือข่ายผู้บริโภคครับ อย่างต่ำ สี่หมื่นห้าพัน ให้ได้แล้วสอนทีมงานให้เป็น Gold Star คุณภาพเหมือนผมผมจึงเป็น Paradise คุณภาพที่มียอดไม่ต่ำเดือนละสองล้านห้าถึงสามล้านทุกเดือนเลยครับ ในตำแหน่ง Paradise และผมก็ส่งต่อเหล่านี้ให้กับทีมงานครับว่าเราจะต้องเป็น Gold คุณภาพให้ได้เมื่อเราสร้าง Gold Star คุณภาพได้เราเป็น Gold Star คุณภาพได้นะครับทีมงานที่เติบโตตามมาก็มีคุณภาพท่านครับและที่สำคัญครับกลยุทธ์ของผมคือผมปรับกลยุทธ์จากออฟไลน์ที่ผมถนัดมาเป็นออนไลน์นะครับในโลกปัจจุบันนะครับอย่างกลมกลืนมีการเปิดประชุมห้องออนไลน์ต่างๆนะครับตรงนี้นี่คือสิ่งที่ผมทำและสุดท้ายครับมีการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีระบบดูแลผู้บริโภคให้ผู้บริโภคซื้อซ้ำ นะครับซื้อใช้เกิดการซื้อซ้ำและบอกต่อแล้วขยับมาเป็นนักธุรกิจคนไหนทำธุรกิจมีระบบฟังก์ชันต่างๆให้เขาเติบโตเหมือนเราสุดท้ายวันนี้ครับผมมีเครือข่ายของ นักธุรกิจและผู้บริโภคสามแสนรหัสครับมียอดไม่ต่ำกว่าเดือนสิบห้าล้านถึงยี่สิบล้านครับ และมีทีมงานที่เป็น Paradise ที่มีได้ ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งร้อย รหัส Exclusive Paradise นะครับ สิบสอง รหัส Grand Paradise ที่มีได้หลากหลายแสนอีก หก รหัส และวันนี้คุณนฤทธิ์แป้งสะอาดครับ ก็ได้ขึ้นตำแหน่ง Grand Paradise ส่งผลให้ผมครับ เป็น Diamond Grand Paradise ที่มีได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท มีชีวิตที่ดี สามารถมีมรดกให้กับลูกๆของผมครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า ผมทำได้ คุณทำได้ เราทำได้ครับ สวัสดีครับ